อุ้ยส้มตำแล้วเนี่ยน่ากินมากเลยแก เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่คุณเล่นอะไรของคุณเนี่ย เอาเสื้อผ้าของเพื่อนฉันลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะนางบ้าแกเล่นอะไรอะ SOS
เฮ้ย เอ้ย แกดูนั่นดิเหมือนผู้หญิงคนนั้นน่ะ ขอความช่วยเหลือจากเราด้วยอะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรอะ อะไรวะ ช่วยฉันด้วย สามีฉันขังฉันไว้ในบ้าน และขายฉันให้กับผู้ชายคนอื่น ฉันขยับขาไม่ได้ และติดอยู่ในบ้าน6 เดือนแล้ว ไม่มีใครมาช่วยฉันเลย เฮ้ยหวาน แล้วแบบนี้เราจะช่วยเขายังไงดีอะ
เอ้ย เสื้อที่ซื้อเมื่อกี้อยู่ในกระเป๋าแกใช่ปะ
เออใช่ทำไมเหรอ
งั้นเรามาเปลี่ยนเสื้อกันเถอะ
เออ เอาไงแก ไป
มาหาใครอ่ะ
พวกเราได้ยินมาว่าที่เนี่ยมีของดีๆแซ่บๆขายจริงหรือเปล่าคะ
ไม่มี พวกคุณมาผิดบ้านละ
ไม่ผิดหรอกค่ะเพราะว่าเพื่อนฉันอะแนะนำฉันมาที่นี่
แต่ว่าของที่ผมขายเนี่ย พวกคุณอาจจะไม่ชอบก็ได้นะ
รู้ได้ยังไงล่ะคะว่าเราสองคนเนี่ยไม่ชอบ
ทีเนี้ยหายสงสัยได้ยังคะว่าแต่สินค้าของคุณอะราคาเท่าไหร่หรอคะ
ผมว่าพวกคุณกลับไปเถอะ
ชั่วโมงละ500ค่ะ
สัน
ไม่เป็นไรหรอกนะคุณ สมัยเนี้ยคนชอบเพศเดียวกันมีเยอะแยะไป รับกี่ชั่วโมงดีคะ
งั้นเอา4 ชั่วโมงแล้วกันค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอให้สนุกค่ะ
เชิญครับ
ไม่เป็นไรนะคะพวกเรามาช่วยแล้ว
แล้วนี่เรื่องราวมันเป็นยังไงเหรอคะ
คือ เรื่องมันเกิดขึ้น เมื่อ6 เดือนที่แล้วอะค่ะ
คือคุณใจเย็นนะมันไม่ใช่
หยุด ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นฉันจะเอาเรื่องนี้ไปประจานที่บริษัทของคุณว่าคุณเล่นชู้กับเลขาของคุณ
นั่นอย่าทำนะ
หาแล้ว เฮ้ย ขาฉันเป็นอะไรอ่ะทำไมขยับขาไม่ได้อ่ะขาฉันเป็นอะไรอ่ะ
ใช่ ขาของมึงเนี่ยใช้ไม่ได้แล้วแล้วต่อไปนี้เนี่ยมึงก็เอาเรื่องกูกับซันไปบอกคนในบริษัทไม่ได้ด้วย
ยินดีด้วยนะเพราะต่อไปเนี่ยมันก็ไม่ต้องทำงานแหละสบายจะตาย
ใครบอกว่าไม่ต้องทำงานนะจ๊ะต่อไปนี้เนี่ยมึงต้องใช้ร่างกายของมึงช่วยพวกกูสองคนหาเงิน ซันจ๋าต่อไปนี้เนี่ยไม่ต้องเหนื่อยแล้วนะ
ตัวเองเนี่ยทั้งหล่อทั้งฉลาดเลยนะเนี่ย หมายความว่ายังไงอะ เดี๋ยวก็รู้เองเลยนะ
ไปกันเลยจ้ะ ขอให้มึงโชคดีนะ
ใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยฉันที ช่วยด้วย ขาฉันเป็นอะไรอ่ะไปอ่ะ
เป็นไงบ้างครับชอบไหมครับ
โอ้ เยี่ยมมากเลยครับ งั้นผมเอา4 ชั่วโมงนะครับ
ขอบคุณนะครับ งั้นเชิญตามสบายนะครับที่รักไปเถอะ
ค่ะ
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยขาเนียนจริงๆเลย
อย่าเข้ามานะอย่า เข้ามานะ
เดี๋ยววันหลังเนี่ยพี่จะมาอุดหนุนใหม่นะจ๊ะ
ทำไมอะ ทำไม ทำไม
เจอกันอีกแล้วนะครับ แหมครั้งนี้เนี่ยพาเพื่อนมาด้วยเหรอครับถ้ามากันหลายคนเนี่ยต้องเพิ่มมาได้สักหน่อยนะครับ
โอ้โหพวกเราจะรวยกันแล้ว
งั้นตามสบายครับไปจากที่รัก ลุย
กูเกลียดพวกมึงไอ้พวกชั่ว กูขอให้พวกมึงตกนรกตายทั้งไป เรื่องราวทั้งหมด ก็เป็นแบบนี้ละค่ะ
คนพวกนี้ทำไมมันถึงเร็วได้ถึงขนาดนี้อ่ะ
ไม่ต้องกลัวนะคะ ตอนนี้คุณปลอดภัยแล้ว
เออแล้วพวกมันล่ะคะ
เรามาต่อเถอะจ้ะ อยู่นิ่งๆ ไปปล่อยกู ปล่อยกูนะเว้ยปล่อย
ปล่อยนะเว้ย
ปล่อยอยู่นิ่งๆปล่อยปล่อยกูนะวะ เฮ้ยปล่อยปล่อยกูนะเว้ย ปล่อยเว้ย
เลวทั้งคู่ จิตใจพวกมึงอ่ะยังมีความเป็นคนอยู่ไหม
คุณตำรวจครับมันจะไม่ฟังมันนะครับมันใส่ร้ายผมอะ
พอสักทีเถอะ มึงรู้ไหมแม้แต่หน้ามึงตอนเนี้ยกูยังไม่อยากจะมองเลย ที่กูต้องเป็นแบบเนี้ย ก็เพราะมึง หลังจากนี้เนี่ย พวกมึงสองคน ก็ไปชดใช้กรรมต่อในคุกเถอะนะ และชาตินี้หรือว่าชาติไหนอย่าได้เจอกันอีกคุณตำรวจคะจับตัวสองคนนี้ไปเลยค่ะ
ไปปล่อยกูไป ไปปล่อยไป ไปด้วย ไปเลยเว้ย
ฉันต้องขอบคุณพวกคุณสองคนมากเลยนะคะ ที่มาช่วยฉันอะถ้าไม่อย่างนั้น ฉันก็คง ต้องทนทุกข์ทรมานแบบนี้ไปอีกนานเลยอะค่ะ
ไม่ต้องขอบคุณพวกเราสองคนหรอกค่ะ เราอะเป็นมนุษย์ด้วยกันก็ต้องช่วยเหลือกันสิคะ
ใช่ค่ะ ขนาดหมาเนี่ยมันยังช่วยเหลือคนนับภาษาอะไรกับคนล่ะคะสองคนน่ะเขาทำชั่วกับคุณน่ะเขาไม่ใช่คนหรอกค่ะ หลังจากเนี้ยคุณน่ะต้องสู้ต่อไปนะคะ พวกเราเป็นกำลังใจให้ค่ะ สู้ค่ะ
ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ